รถครอบครัว SUV ไฟฟ้า 7 ที่นั่งมาแล้วกับ Changan S09 คันนี้เป็นยังไงไปดูกันสำหรับใครที่กำลังรอรถสายครอบครัวไฟฟ้านะ 6-7 ที่นั่งบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะกับ DEEPAL S09 คันนี้ ดีไซน์ไฟ LED ดูล้ำสมัยนะครับ อัดแน่นด้วยฟังก์ชันความปลอดภัยอัลตราโซนิกหน้า 6 หลัง 6 กล้องด้านหน้า ADAS ด้านบน 2 ตัว เป็นรถครอบครัวที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยอัดแน่นเต็มเปี่ยม เท่านั้นยังไม่พอนะ ด้านข้างยังมีกล้องอีกถึง 3 ตัวนะครับสองข้างรวมเป็น 6 ที่จะเปิดประตูเป็นแบบบานพับนะ เปิดมาปุ๊บ นี่บันไดไฟฟ้าออกมาทันทีนะครับเวลาขึ้นรถจะได้สะดวกมากขึ้น ด้านหลังดีไซน์เป็น LED เต็มเส้นแบบนี้นะ ดูแล้วล้ำสมัยบึกบึกเรียบง่ายพรีเมียม มีกล้องด้านหลัง 2 ตัวนะครับอัลตราโซนิกอีก 6 นะครับ เราจะเปิดด้านหลังให้ดู นี่ ว้าว ด้านในนะเป็นที่นั่ง 3 แถวนะครับ แถวที่ 3 เนี่ยเป็นพับไฟฟ้านี่กดปิดเปิดได้เลยนะครับคุ้มพลังนะมีให้เลือกถึง 2 แบบนะ ก็คือไฟฟ้า 100% และ EREV นะครับ ถ้า EREV เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินเทอร์โบทำหน้าที่ปั่นไฟ ไฟฟ้าล้วนจะวิ่งได้ประมาณ 170 กิโลเมตร แต่ถ้ารวมน้ำมันจะวิ่งได้ถึง 1,000 โล ส่วนไฟฟ้า 100%นะวิ่งได้ประมาณ 600 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC เดี๋ยวเรามาลองนั่งข้างหลังกันนะฮะอ่ะเข้านั่งแถว 2 กันฟึบ ที่นั่งแถว 2 เป็นแบบ captain seat นะ สามารถเดินไปข้างหลังได้นะ มีช่องว่างตรงกลางนะครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับคอนโซลเลื่อนได้ นี่คอนโซลเลื่อนมาแล้ว ด้านบนนะฮะมี entertainment ก็คือจอทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนซันรูฟนะจะแบ่งเป็นหน้ากับหลังนะครับ แยกซันรูฟกันชัดเจน ส่วนที่นั่งคนขับนะฮะก็จะเห็นว่ามี Light Up Display จอ Infotainment ตรงกลาง แล้วก็จอ Entertainment นะฝั่งที่นั่งคนข้างๆ เรียกว่าโอ้โห Entertainment ครบครันจริงๆ เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับสายครอบครัวจริงๆนะสำหรับเจ้าตัว DEEPAL S09 นะครับคาดว่าจะเข้าไทยปีหน้าต้องมาดูกันว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ถ้าให้เดาร้านไปๆละกัน